กับผมนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับ ผมมีข้อร้องร้องเรียน ท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับ ผมได้รับการร้องเรียนจาก นายเทียนชัยชุ่มศรีดาผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองม่วงช่างพิมพ์ เกี่ยวกับถนนสาย ศูนย์ห้าสองศูนย์สองอบจนม เชื่อมระหว่าง ตำบลโคกกระเบื้อง กับตำบลหนองบัวสะอาด อำเภอบัวใหญ่ ชำรุดเสียหายตลอดเส้นทางประมาณสามกิโลเมตร และ เรื่องที่สองผมได้รับการร้องเรียนจากนายบุญโฮมศรีรักษา กำนัน ตำบลหนองบัวสะอาด อำเภอบัวใหญ่ เกี่ยวกับถนนเชื่อมระหว่างบ้านสะคก ถึงบ้านเก่างิ้วตำบลห้วยยาง ทั้งสองเส้นทางอบจจังหวัดนครศรีมา เป็นคนดูแล ผมสอบถามหลายครั้งผมหารือในสภาแห่งนี้หลายครั้งแต่ได้รับคำตอบว่าอยู่ในแผนอยู่ในแผนมาสามปีแล้วครับ พี่น้องยากลำบากลูกหลานยากลำบาก ฝาก ท่านประธานผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาผ่านไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาไปดำเนินการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับ เรื่องที่สองเรื่องที่สามเป็นเรื่องความเดือดร้อนเรื่องการขาดแคลนน้ำ ของบ้านหนองไข่ผำตำบลหนองแจ้งใหญ่ ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำไปดำเนินการแต่ใช้การไม่ได้ครับ เก็บกักน้ำไม่ได้ กระจายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้ เพราะผู้รับเหมาทิ้งงานบางส่วน จึงอยากให้กระทรวงทรัพยากรน้ำกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปดำเนินการเพิ่มปริมาตรการกักเก็บน้ำนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและ เพิ่มการกระจายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนตำบลหนองแจ้งใหญ่ด้วยกราบขอบพระคุณครับ